จะมาสอนเทคนิคในการรักษากระดูกทับเส้นหลังนะครับกระดูกสันหลังเรามี36ข้อนะครับันมีหมอกระดูกคอยรองไว้นะครับรองกระดูกให้ไม่ชนกันพอเราทํางานหนักๆเข้าหมอรองกระดูกจะเปรี้ยวมันจะมาชนกันเงี้ยครับทับเส้นประสาทแล้วทาให้ปวดหลังนะครับแล้วก็ปวดในเป้าพุนนะครับชาลงขาเลยครับอาการสังเกตง่ายๆครับเราจะปวดในเป้าพุ่นนะชาลงขาแล้วสัเเกบนะครับวิธีเนี้ย จะช่วยรักษาให้หายขาดนะครับสําหรับคนที่ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าให้ไปผ่าตัดได้เลยอ่ะตอไม่ต้องไปครับใช้วิธีหวหายแน่นอนครับวิธีง่ายๆครับเอามือตรงๆครับดือออกไปนี่นะครับในมือให้ตรงนะครับแล้วเอามือฝ่ามือเนี่ยครับไว้ที่หางขาเราเนี้ยทั้งสองข้างนีะครับอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ดันแขนออกไปครับอาขาให้กว้างนิดหน่อยครับดันแขนออกไปนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับให้แขนตึงติดลำตัวับตัวครับคุ้มไปครับ เอาไปที่งนาถขายนะครับแล้วแขนตึงติดลำตัวเหนะครับพอแขนตึงติดลำตัวปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันตึงมาหมดเลยครับทั้งหลังนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับสังเกตนะครับผมจะติดลำตัวเห็นไหมครับแล้วก็ทําการโยกครับไม่ต้องเกร็งตัวนะครับไม่ต้องการลมในใจมันจะเจ็บหน่อยครับเจ็บตรงคนนะครับนี่ครับหนึ่งสองสามนี่ครับไล่ไปครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่ครับแรงๆนะครับจะาลืมนะครับแขนตรงนะครับ แขนติดกันตรงตรงนี้นี้ครับเห็นไหมครับแขนดันออกไปครับยกไหลขึ้นให้มันดันนะครับเป็นการงัดกระดูกของนะครับเพราะเราทําอย่างเงี้ยมันจะตึงนะครับพอเราเสร็จแถ้าวันไหนเราทําแล้วเราได้ยินเสียงดังตึ๊บกระดูกมันจะลั่นออกจากกันครับตึ๊บทำให้หมอรองกระดูกกลับเข้าไปที่เดิมครับหายขาดเลยครับไม่ต้องไปหาหมอเลยครับใช้วิธีนี้นะครับเป็นการช่วยรักษากระดูกครับเส้นครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาครับศูนย์แปดเ้าห้าสามหนึ่ง 8721นครับผมช่วยได้นะครับเพราะผมนี่กระดูกสันหลังคดเป็นตัวเอสเลยครับหมอให้ไปผ่าพิทโลกแล้วนะครับฝังเขียมาเกือบ2 0ครั้งก็ไม่หายนะครับมาได้วิชานี้ครับทําไปประมาณเดือน2เดือนนะครับหายขาดนะครับไม่เจ็บแล้วก็เดินได้ครับตอนแรกเดินไม่ได้ครับขาลีบไปข้างเลยเพราะเลื่อนไม่เดินนะครับตอนนี้ก็สบายครับออกกาลังกายได้แข็งแรงเหมือนเดิมวิ่งได้แล้วครับ่อก่อนวิ่งไม่ได้นะครับ3เดือนนอนสมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แชร์ต,ต่อไปนะครับได้บุญครับเพราะว่าไม่เสียตังค์นะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้นครับแล้วเจอกรนใหม่คิปัน้านี่ครับ